คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งคนทำดีกลับต้องเจ็บปวด หรือคนทำร้ายใครต่อใคร กลับดูเหมือนมีชีวิตดีพร้อมไปเสียหมด คำถามนี้ไม่ใช่แค่ความสงสัย แต่คือเสียงสะท้อนจากใจที่ยังหาที่ยืนอยู่ในความจริงของชีวิตได้ ในโลกที่หมุนเร็ว และจังหวะของการตอบสนองกลายเป็นเรื่องฉับพลัน เราถูกฝึกให้เชื่อว่า ทุกการกระทำควรมีผลตอบแทนทันที เช่นเดียวกับการกดปุ่มสั่งของในแอปพลิเคชัน แล้วคาดหวังให้ของมาส่งในวันถัดไป แต่กรรมไม่ใช่โลจิสติก มันไม่ใช่กลไกที่ส่งผลแบบทันใจ และไม่ใช่บทลงโทษที่ทันทีทันควัน เพราะในความเป็นจริง กรรมเป็นมากกว่านั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นเจ้าของกรรม เป็นทายาทแห่งกรรม เกิดแต่กรรม อยู่ร่วมกับกรรม และเป็นผู้รับผลของกรรม ฟังดูแล้วช่างลึกซึ้งจนเหมือนจะเข้าใจ แต่ก็เหมือนยังไม่เข้าใจ เหมือนเรากำลังยืนอยู่ริมแม่น้ำ แล้วมองไม่เห็นกระแสน้ำที่พัดพาไปเบื้องหน้า แล้วเหตุใดเราจึงมองไม่เห็นผลของกรรมทันที บางทีคำตอบอาจอยู่ที่ความเข้าใจผิดพื้นฐานที่เรามีต่อกรรม เรามักคิดว่า กรรมคือระบบการให้รางวัลและลงโทษของจักรวาล คล้ายๆระบบคะแนนสะสมในบัตรสมาชิก แต่ในความจริง กรรมคือกระบวนการของจิต คือผลสะท้อนของการกระทำที่กลับมากระทบใจเรา ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว ลองสังเกตดูว่า ทุกครั้งที่เราทำบางสิ่งจากความโลภ ความโกรธ หรือความหลง แม้ไม่มีใครลงโทษเราในทันที แต่ใจของเราจะเริ่มเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว กลายเป็นใจที่กระวนกระวาย ระแวง หรือกระด้าง ตัวอย่างเช่น คนที่โกหกเล็กๆน้อยๆเป็นประจำ แม้เพื่อรักษาหน้าหรือผลประโยชน์ ในตอนแรกอาจรู้สึกว่าไม่มีอะไร แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาจะเริ่มไม่เชื่อคำพูดของคนอื่นด้วย เพราะจิตของเขาคุ้นเคยกับการบิดเบือน จนกลายเป็นคนที่ไม่ไว้วางใจโลก และโลกก็ดูไม่น่าไว้ใจกลับมาโดยไม่ตั้งใจ หรือคนที่ชอบเอาเปรียบเล็กๆ เช่น แทรกคิวในที่จอดรถหรือใช้เส้นสาย อาจรู้สึกว่ามันก็แค่เรื่องเล็กน้อย แต่ใจจะเริ่มมีความรู้สึกว่าต้องแย่ง ต้องรีบ ต้องเอาให้ได้ กลายเป็นชีวิตที่เร่งเร้า แข่งขัน และไม่เคยรู้สึกพอ ตรงกันข้าม ทุกครั้งที่เราทำด้วยเมตตา ความเข้าใจ หรือความเสียสละ แม้ไม่มีเสียงชื่นชม ไม่มีคำขอบคุณ แต่ใจของเราจะสงบขึ้น เบาขึ้น เช่น คนที่ยอมรับความผิดของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา แม้ต้องเสียหน้า แต่ใจจะรู้สึกโล่ง เหมือนได้ถอดหน้ากาก หรือคนที่ให้อภัยผู้อื่นทั้งที่ถูกทำร้าย แม้ไม่มีใครเห็น แต่ใจจะเบาลงจากการไม่ต้องแบกความโกรธไว้อีกต่อไป นี่แหละผลของกรรมที่ไม่ต้องรอชาติหน้า แต่เริ่มต้นทันทีในใจ เงียบ เบา แต่ทรงพลัง แต่ทำไมบางคนทำชั่วกลับดูสบายใจ ยังหัวเราะได้ กินหรูอยู่สบาย คำถามนี้เหมือนเสียงที่ดังจากมุมหนึ่งของใจเราที่ยังอดเปรียบเทียบไม่ได้ และอาจลืมไปว่าสิ่งที่เรามองเห็นภายนอกไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตใครเลย ภาพภายนอกที่เราเห็นคือช่วงเวลาสั้นๆบนเวทีชีวิตที่อาจแต่งหน้า ปรับแสงและใส่บทพูดมาเรียบร้อยแล้ว แต่หลังม่านไม่มีใครรู้ได้จริงว่าคนคนนั้นต้องใช้พลังเท่าไหร่ในการพยุงความรู้สึกตัวเองให้ดูปกติ บางคนอาจหัวเราะด้วยความกลัว กินหรูเพื่อกลบความว่างเปล่า หรือใช้ชีวิตที่ดูรื่นรมเพียงเพื่อไม่ต้องเผชิญกับความเงียบของใจตนเอง และแม้ว่าเรายังไม่เห็นผลของกรรมในตอนนี้ แต่ใช่ว่ากรรมนั้นไม่กำลังทำงานอยู่ใต้พื้นผิว เหมือนคนที่ปลูกต้นไม้พิษไว้โดยไม่รู้ตัว ในปีแรกมันอาจดูงอกงามดี ใบเขียวชอุ่ม ร่มเงาน่าอยู่ แต่รากพิษที่ค่อยๆแทรกซึมลงไปในดิน จะค่อยๆทำลายสภาพแวดล้อมรอบตัวอย่างช้าๆ จนถึงวันหนึ่งไม่เหลือสิ่งใดให้เติบโตอีก แม้กระทั่งความสงบในใจของเขาเอง สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การรอเห็นผลของกรรมผู้อื่น แต่คือการเฝ้าสังเกตผลของกรรมในใจตัวเองทุกวัน เพราะทุกการกระทำคือการฝังบางอย่างลงในจิต และจิตคือที่อยู่ของเราตลอดไป เราทำกรรมไม่ใช่เพราะอยากได้ผลทันที แต่เพราะรู้ว่าทุกการกระทำคือการแต่งรูปแบบของใจตัวเอง ทำไมเรามองไม่เห็นผลของกรรมทันที อาจเพราะธรรมชาติต้องการให้เรามีเวลามองย้อนกลับมาเข้าใจตนเองก่อน มากกว่าหมกมุ่นกับผลลัพธ์จากภายนอก บางทีคำตอบจึงไม่ใช่การมองหาการลงโทษ แต่คือการเฝ้าดูจิตว่าเรากำลังกลายเป็นใครจากกรรมที่ทำอยู่ในทุกวัน และเมื่อวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้ว รู้สึกว่าใจเราสงบกว่าที่เคย เบากว่าที่เคย มีพื้นที่ให้ผู้อื่นมากกว่าที่เคย นั่นแหละคือผลของกรรมดีที่ไม่ต้องมองด้วยตา แต่อยู่ในเสียงเงียบของใจที่เริ่มเข้าใจชีวิตมากขึ้น ถ้าเรื่องเล่านี้ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นบ้าง กดติดตามไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกตอนที่เราเล่าให้ใจฟังด้วยกัน